ล่าสุดค่ะพี่น้องทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รวมถึงน้องยูริรวมถึงนัดค่ะพี่น้องเอ้ยไปเที่ยวเกาหลีค่ะพี่น้อง ซึ่งนะคะมีบางคนค่ะพี่น้องดึงดราม่าค่ะพี่น้องหลายเพจก็ได้โพสต์บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปเกาหลีอย่าดึงดราม่าแผนงานไว้นานแล้วใครจะเป็นอะไรไม่เกี่ยว ไปเกาหลีบ่มีไผยากนำเพิ่นดอกค่ะแต่มีติ่งฝั่งนั้นแหละมาด่าว่าตามเขาไปเขาไปก่อนค่ะไม่ได้ตามไปสูอย่าพากันยากหลายจบเถาะวสันค่ะพี่น้องซึ่งงานนี้นะคะเนาะเข้าหูทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาเว้าค่ะพี่น้องบอกว่าสิไปเกาหลีมีแผนไว้อยู่แล้วเด้ออย่าดึงดราม่าไปชมคลิปบางช่วงบางตอนก่อนนะคะก่อนมาฟังคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง
ผมมาเกาหลี ผม plan ล่วงหน้าเป็นเดือนดิ ผมขึ้นโปสเตอร์ตั้งแต่เดือนก่อนแล้วว่าผมจะมาเกาหลี เพราะแล้วดราม่าอะไรก็ไม่เกี่ยวกับผม อย่ามาวุ่นวายกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ใครเป็นอะไรก็ช่างเขา ผม plan มาที่เนี่ยเป็นเดือนแล้ว ผมขึ้นตารางตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม ถ้าใครติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จริงจะรู้ว่า คิวงานได้คิวที่ผมมาเกาหลีอ่ะผมมีมาตั้งแต่ มีมาตั้งแต่ ต้นเดือนสิงหาแล้ว นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
คือจังทางบอสบิ๊กเว้าล่ะค่ะพี่น้องบอกว่าผมมาเกาหลีมีแผนไว้แล้วหลังจากชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเราเห็นอยู่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วแผนไว้แล้วมันไม่เกี่ยวกันหรอกค่ะเขาจะไปก็เรื่องของเขาเพราะเขาเลิกกันไปแล้วจบต่างคนต่างเลิกกันอันนี้พูดในมุมของ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งเพิ่นว่านะคะเนาะหลายคนก็บอกว่าบอสบิ๊กออกมาลุคนี้หล่อเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะสวยและรวยมากว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าบิ๊กอย่าได้แคร์ช่างเขาว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าคนโยงก็ช่างเนาะต่างคนต่างมาทำธุรกิจเพิ่นว่าโลกมันจะกลมขนาดนั้นเลยหรือเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าดราม่าหยังน้อว่าซั่นข่อยตกเครื่องนะคะพี่น้องดราม่ากับดราม่าเขารู้จักกันไหมคะฝากถามแน่อีกคนถึงเกาหลียังคะว่าซั่นค่ะจักไผน้อสิพ้อหน้าไผหน้าเพิ่นอยู่หั่นว่าซั่นค่ะพี่น้องแม่นอยู่ดราม่าหยังข่อยก็บ่เคยเห็นซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็มีแผนไว้อยู่แล้วนะคะเนาะบอกว่าเพิ่นน่ะสิไปเฮ็ดนาและอีกทีมนึงเขาไปติดต่อธุรกิจนะคะพี่น้องเอ้ยซึ่งอย่าจับมาโยงดราม่ากันเลยนะคะพี่น้องใครเขาอยากจะเจอหน้ายังไม่อยากจะมองเลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาแผนงานไว้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเกาหลีมันเล็กนิดเดียวเองนะคะว่าสันบางคนก็บอกว่านะคะเนาะเจอกันถือว่าเป็นเรื่องดีบางคนเพิ่นว่าถ้าเจอก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรจะดราม่าเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาจะเป็นดาราแล้วต้องไปโมหน้าใหม่ หน้าเก่ามันเหี่ยว ทำไมตามไปเพื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขามีแผนมาตั้งนานแล้ว กลัวน้อยหน้าว่างั้นเถอะ อีกคนไป ฟรีเพราะสปอนเซอร์ไปติดต่อธุรกิจแต่อีกคนเอาเงินไปผลาญเพราะโมเพราะโมหน้าใหม่ ต่างกันลิบลับจ้า เพราะฉะนั้นอย่าจับมาโยงเพิ่นว่านะคะเนาะ เกาหลีร้อนก็ร้อนตอนนี้เสื้อหนังจัดเต็มเพิ่นว่านะคะเนาะต่างคนต่างไปต่างขึ้นต่างมีเงินก็อย่ามาดราม่ากันท้อเพิ่นว่านะคะเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เคยเดินตามก้นใครเป็นผู้นำที่มีคนลอกเลียนแบบมีคนลอกการบ้านประจำว่าแต่ทางนี้บ่จบทางนั้นยิ่งหนักหน้าขึ้นทุกวันเพิ่นว่านะคะเนาะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าประเทศเขาเปิดนะไม่ได้ปิดใครใครก็มีสิทธิ์ไปอย่าพูดให้เป็นเรื่องดีกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขามีแผนมาตั้งนานแล้วว่าเขาจะ ไปทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปจ้า ซึ่งทางบอสบิ๊กเขาประกาศแต่โดนแล้วว่าจะไปเกาหลีจ้า ตามยังไงเขาไปก่อนขึ้นคิวไว้เป็นเดือนจะตามไปทำไมก่อนว่าสันค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าจับเพิ่นว่านะคะเนาะตามยังไงให้ถึงก่อนงงคิดได้จังได คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขามีเงินเขาไปได้เขาไปทำธุรกิจเขาไม่ได้ไปเล่นนะคะพี่น้องเนาะสรุปคนไปก่อนตามคนที่ไปทีหลังหรือจ๊ะชาวเน็ต เอฟ ซี ต่างงงว่ามายิงดราม่าทำไมก่อนนะคะพี่น้องเราวัดกันที่กำไรใครสร้างรายได้มากกว่ากันนั้นเลิศกว่าค่ะขออนุญาตหัว เอฟ ซี จุดๆๆพ่อปานกับศิลปินเพิ่นว่านะคะเนาะบอสเราเขาไม่ได้ไปเล่นนะคะเขาไปทำธุรกิจด้วยจ้าเขาแผนไว้นานแล้วถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่สิได้ฮู้ว่าตารางของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาแจ้งชัดเจนตลอดเด้อซึ่งเขามีแผนไว้นานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าโยงดราม่านะคะ ซึ่งทางบอสบิ๊กเขาไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวไปต่อยอดธุรกิจเพื่อให้เงินงอกเงยเป็นพันเป็นหมื่นล้านไม่ได้เอาเงินไปผลาญเล่นจ้า เกาหลีใครๆก็ไปได้เพราะไม่ใช่แผ่นดินของจุดๆๆอย่าสำคัญตัวผิดเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แผนไว้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมแล้วใครจะไปไหนก็แล้วแต่ไม่ได้เกี่ยวกันเด้อ ซึ่งก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะเพิ่นบอกว่าโอ้ยซ้ำนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันเนาะเขาวางแผนไว้โดนแล้วว่าไปทำอะไรอีกฝ่ายไปทำอะไรบอกแน่ นั่นล่ะค่ะพี่น้องทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาโพสต์นะคะพี่น้องบอกว่าอย่าดราม่าเด้อมาเกาหลีมีแผนไว้ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นจะไปก็เรื่องของเขานะคะพี่น้องต่างคนต่างจบกันไปแล้วเพราะฉะนั้นนะคะ เอฟ ซี อย่ามาดราม่าเด้อพี่น้องเด้อซึ่งนะคะทางบอสบิ๊กเพิ่นกับพาทางน้องยูริรวมไปถึงนัดนะคะพี่น้องพากันไปเกาหลีไปกินอาหารเกาหลีนะคะ เอฟ ซี ก็น่ารักน่ารักค่ะพี่น้องมี pocket money นะคะ pocket money นะคะให้บอสบิ๊กหนึ่งแสนบาทแล้วก็ให้ทางน้องยูริห้าหมื่นบาทรวมไปถึง น้องนัดอีก ห้าหมื่น บาทค่ะพี่น้อง เอฟ ซี น่ารักอีหลีนะคะเนาะเห็นแล้วปลื้มปริ่มนะคะพี่น้องซึ่งจากในคลิปนะคะทางบอสบิ๊กก็ได้ลงคลิปนะคะพี่น้องมีการไปเดินนะคะพี่น้องไปเบิงอาหารทะเลไปกินอาหารทะเลน้องยูริก็ถือกุ้งตัวบักใหญ่หนึ่งกุ้งล็อบสเตอร์รวมไปถึงนะคะปูตัวใหญ่มากๆค่ะพี่น้องซึ่งหลังจากนั้นนะคะเนาะก่อนสิไปกินเพิ่นก็พากันไปแต่งรอพี่น้องแต่งทรงผมตัดผมทรงเกาหลีโอ้ยนะคะถ่ายรูปลงค่ะพี่น้องเอ้ยชาวเน็ต เอฟ ซี เห็นต่างคนต่างชอบลุคนี้เป็นหนุ่มเกาหลีนะคะพี่น้องเนาะซึ่งน้องยูริก็ได้ไปเกาหลีครั้งแรกนะคะพี่น้องซึ่งดูแล้วน้องมีความสุขมากๆนั่นแหละค่ะพี่น้องเอ้ยจังใดกาดีใจแทนน้องยูริขอบคุณบอสบิ๊กที่เอ็นดูทางน้องยูรินะคะพาเพิ่นไปเกาหลีชาวเน็ต เอฟ ซี ต่างเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ดีใจรัวๆนะคะพี่น้องเด้อนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเนาะทางแอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันว่าทางผู้ใหญ่บ้าน ไป เกาหลีเพิ่นมีแผนไว้โดนละเด้อก็สั่นก็อย่าดึงดราม่ากันค่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำแน่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีค่ะ